อืมสบายดีงามๆเลยกันนะ
เอื้อยหลอยยังบ่เคยเอาออกกล้องอีกเทื่อเนาะ
เคยออกอยู่ หาก็มา
คือว่าเฮาก็มาบ่เคยบ่ได้อยู่นำกันแม่กับลูกบ่ได้อยู่นำกัน
ลูกอยู่เวียง
คือกันอยู่บ่พี่น้อง
กันว่าแม่กับลูก แม่งามกว่าเนาะ ลูกขี้ไล่เนาะ หรือว่าลูกงามกว่าแม่วะ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ใจ Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ย ป้าบ่ได้ถ่ายคลิปมาประมาณสิบกว่าวันเลยพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปประมาณสิบ สิบวัน สิบเอ็ดวันนี่ล่ะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่เฮือนชานบ้านซองเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนชานบ้านซองอยู่กับพ่อกับแม่นี่ล่ะ อันนี้เนาะ อันทางหลังนี่นะ ก็ว่ามีแผนเนาะว่าสิสร้างเฮือนให้พ่อให้แม่แต่ว่า สร้างเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยพี่น้องเฮาเพราะว่าเฮาบ่มีเงินแน่นะ ช่วงนี้ก็มี อุปสรรคอิหยังหลายอย่างมีปัญหาหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่า ก็เลยว่าดำเนินการต่อไปยากๆเนาะเพราะว่าบ่ใจก็เก็บเงินได้แบบเล็กๆน้อยๆพี่น้อง เล็กๆน้อยๆก็เลยว่า พอได้ตั้งเสาอยากมุงหลังคาไว้ก่อนเฮือนกะนะพี่น้อง เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวบ่ใจสิพาเบิ่งบริเวณรอบๆเนาะว่ากว้างเท่าใดยาวเท่าใดอันหลังอันนั้นบ่แม่นเด้อพี่น้องเฮือนหลังนั้นมันบ่แม่นเด้เฮือนเฮา นี่ อันนี้ก็ เฮ็ดก็แบบว่าบ่ได้ย่างบ่ได้ว่านพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่นำกันนี่แหละอยู่นำกันให้พ่อให้แม่เพราะว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะพี่น้องอยากได้ให้อยากให้เพิ่นได้อยู่เฮือนเรียกว่า เฮือนดิน เฮือนดิน แต่ว่าพื้นที่ดินเฮานั้นมันบ่มันบ่กว้างพี่น้อง
อีนางไอ้ปุ้ยเพิ่นแล้วเฮ็ด
มันบ่กว้างบัดนี้พื้นที่เนาะอันนี้มันเป็นดินลุบเนาะเฮาได้สั่งรถมาถมอยู่ประมาณจักรถก่อนเนาะเอื้อย จักจักรถก็มาถมอันนี้นะ
หน้าบ้านเลยนะประเภทหน้าบ้านนี่บ่
หน้าบ้านนี่
เฉพาะหน้าบ้านบ่
สิบห้า
สิบห้ารถเนาะ สิบห้าคันรถรถหนึ่งประมาณแสนเจ็ดพี่น้อง อ๋อ ก็ถือว่าหมดอยู่เนาะเพราะว่า ตอนนี้กำลังดำเนินการ ก่อสร้างนะเพราะว่าเครื่องในตอนนี้พี่น้อง แพงแพง แพงอีหลีเพราะว่า ช่วงนี้แบบก็เอิ้นว่า เครื่องแพงหั่นล่ะเพราะว่าหรือว่าเป็นช่วงโควิดบ่อิหยัง เพราะว่าเฮือนหลังนี้นะเวลาฝนตกฟ้าลมฝนตกนี่สิอยู่บ่ได้เลยเพราะมันต่ำพี่น้อง น้ำมันสิเข้าไปทางในเฮือนเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเฮือนของเอื้อยพี่น้อง เป็นเฮือนของเอื้อย กับกับครอบกับครัวเพิ่นแต่ว่าพ่อแม่ก็อยู่นำกันบ่ใจก็อยู่นำกันอยู่ในนี้ เฮือนนะ ตอนช่วงบ่ใจเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเล่าตอนตอนต้นเนาะเฮ็ด YouTube ได้เงิน ได้เงินก้อนเนาะบ่ใจได้เก็บเงินก้อน เพราะว่าจุดจุดหนึ่งเนาะพี่น้องว่า เฮาสิซอยคนก็แม่นอยู่แต่ว่าเฮา ก็อยากมีเป็นของตัวเอง นะก็เลยว่าวางแผนว่าเออสิสร้างเรือนหลังนี้ พ่อบั้นปลายชีวิตของพ่อของแม่ถึงมันจะบ่แล้วก็อย่าพี่น้องเพราะว่าเฮามีใจที่จะสร้างเด้ อันนี้ก็หมดไปก็ประมาณ ประมาณ สามหมื่น พี่น้อง อันเฉพาะอันนี้นะ คันว่าเงินเฮาหมดเฮาก็สิได้หยุดพี่น้องเพราะว่าในช่วงนี้เฮาก็ มีปัญหาทางด้านการเงินแน่ มีธุระอิหยังหลายอย่างพี่น้อง ก็เลยว่าบ่ท่วงบ่ทัน ก็อย่ามันค่อยๆเฮ็ดไปทีละพี่น้อง พื้นที่ดินเฮามันแคบ อันนี้ก็เฮือน เฮือนพ่อเฮือนแม่เฮือนเอื้อยนั่นล่ะ พื้นที่มันแคบเหลือน้อยเดียวเหลือช่องว่างน้อยเดียวอันนี้ก็รวมอยู่รถประมาณสองคัน สองสามคันจอดแต่ว่าสิปล่อยไปเป็น ข้างบ้านอันนี้ก็สิเป็น เฮือนครัว อันนี้ก็สิเป็นบ่อห้องน้ำอันนี้บ่แม่นที่ดินของเฮาเด้ตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้บ่แม่น อันนี้ก็เป็นบ่อน บ่อนชื่นบ่อนเย็น ต่อไปนี้เนาะบ่ใจก็สิถ่ายคลิปแบบ วิถีชีวิตวิถีบ้านๆ ของพ่อของแม่อยู่นำกันอยู่ร่วมพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบมีความสุขนะพี่น้อง บ่ใจมีแผนเนาะถ้าว่าเก็บเงินได้ เงินเดือน YouTube ออก ถอนเงิน YouTube ได้ สิซื้อตะนางเหล็กพี่น้องซื้อตะนางเหล็กมาอ้อมมาอ้อม นี่ดินเขตดินเฮา มาอ้อมแล้วจะปลูกแบบมะเขือปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเอง เพราะว่าแต่ก่อนมันมีสวนผักอยู่ทางนั้นเด้ มีสวนผัก แล้วบัดนี้ สวนผักมันเป็นทางได้บัดนี้ครับพอเฮาจะตั้งเฮือนหลังนี้ใส่ เฮือนก็เฮ็ดเฮือนหลังน้อยๆนะพี่น้องประซันแบบอยู่ได้ เฮือนจักเสา สิบสี่ต้นเนาะเพราะว่ารวมทั้งเสาโซ่ก็เป็นสิบสี่ต้น เฮือนเฮ็ดหลังน้อยๆ แบบว่าให้มันกว้างแต่ว่ามันสั้นนะนะพี่น้อง
อันนั้นให้กระเต็ก ว่ากินข้าวซองเปล่านี่มากินให้มื้อว่า อิหยัง โหเจลอยนี่กินฮอดอันน่ะคาเฟ่เพิ่นว่าแนวนี้บ่แม่นคาเฟ่ได้อันนั้นแหละโชพีว่าเอออันนี้บ่โชพีเพิ่นว่าหัวอักว่าอัก
ถ่ายคลิปอยู่
อุ้ยแล่นไปเอาบ่วงให้อีแม่ไป
สวัสดีท่านผู้ชมนะ
เอาแล่น
สวัสดี
พร้อมหน้าพร้อมตากัน
เบะ
บ่ได้ลงคลิปสิบวันพี่น้องเพราะอะไร ไปธุระมา <laughs> พี่น้องเอา
หน้าบ่ดำบ่นี่น่ะ
บ่บ่บ่ดำ
โย
อืม
ให้เขากินเก่ง
เฮ็ดหยังอยู่แม่
อุ้ยเจ้าบ่วงมาตาก
เออหนัง
กินข้าวแล้วบ่
สบายดีกินข้าวแล้ว <laughs> สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชม
อืม
อืมอีดำ
มีปานสบายดีไหมท่านผู้ชม
เฮ้ยท่านผู้ชมเลยล่ะ
เครียดดิ
เครียดอีหยัง
เครียดให้เอื้อย
เครียดให้เอื้อยสบายดี
เอื้อยให้
สวัสดีคุณนอนนะสวัสดีเด้อสวัสดีสวัสดีเด้อ
หลานชายพี่น้องเอ้ย
มันลงหน้าลงล่างแล้วเนี่ยมันก็หายคุมหายพอ
จะตามสาย
เบิ่งลูกหลานแซ่บบ่พานกิน
กินไหม
โลกโอ้
แซ่บบ่
ยใช่บ่เนี่ยอีก
ไอ้ล่ะ สบายดีแล้วบ่ลูกนะ ได้สบายดีละ สบายบ่ทันบ่ล่ะ หลานสบายดีบ่ทัน สบายดีไหมล่ะลูกก็ได้
ลูกเอื้อยลอยพี่น้อง
สบายดีไหมไหม
ลูกสาวลอย
สบายดีงามๆไหม
สวัสดี
อืมสบายดีงามๆเลยกันนะ
เอื้อยลอยยังบ่เคยเอาออกกล้องอีกเทื่อเนาะ
เคยออกอีก หาก็มา
คือว่าเฮาก็มาบ่เคยบ่ได้อยู่นำกันแม่กับลูกบ่ได้อยู่นำกัน
มาหาแม่ ลูกอยู่เวียง
คือกันอยู่บ่พี่น้อง
กันว่าแม่กับลูก
แม่งามกว่าเนาะลูกขี้ไล่เนาะ หรือว่าลูกงามกว่าแม่วะ
กันกับแม่
ใครงามกว่ากัน
อีปุ้ยมันดำเอื้อยลอยดำกว่านี้จังหน่อย
แม่น
อืม
ไอเป็นคนดำ
อืม
มือนี่แหละพี่น้องเอ้ยขันไปเข้ามาเบิ่งลูกสาวลอยกันอยู่นี่แหละนี่แหละอันนี้แหละ
เปิดตัวลูกสาว
เปิดตัวลูกสาวนี่น้องปุ้มปุ้ยเด้อสวัสดีไหมสวัสดีท่านผู้ชมเด้อเนาะ
สวัสดี
อีหล่างามบ่เนาะ อีหล่างามบ่
มันเที่ยว เนี่ยอันงานนั่นอันนี้ก็ดากอยากคือกันเลยพี่น้อง อยากคือกัน บักอ้ายนี่ก็
ไผให้กันเมื่อวานนี่
ไปให้กัน
บ่ ไผให้น้องปุ้ยให้ไผเมื่อวานนี่ลูกน้องอีหล่าให้ไผ
เอามากินแน่
ไผ <laughs> ไผชิโร่เนาะมามามาแม่มาสาวป้อนมา
เออเพิ่นอยากบ่เครียดบ่มากินไปไอ้มากิน
ลงมานะสาวกับพี่จะป้อนป้อนป้อนมามาสิมา
เพิ่นเพิ่นย้านเพิ่นย้าน
สาวป้อน ให้จะได้เอาให้จะได้กิน
ขอบใจเด้อขอบใจขอบใจก่อนล่ะ เออขอบใจ
ให้จะได้กิน
นบแต่บ่เว้า
เอามาหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
หอมแก้มจะดอยก่อนล่ะ
แต่บ่เว้า หาเพื่อนไม่เอก หน้าผาก
ป้านวดใส่คอแม่
หน้าผากก็แหละ
ใส่คอแม่ใส่คอ
อืม
อืม
แม่เบิ่งใส่คอนะแม่
โอ้ย แซ่บบ่
ใช่ป่ะ
แม่มาลูก
ขอบใจเด้อว่าเบิ้ง ขอบใจเด้อกาวว่าเบิ้ง ขอบใจกาวลอยเด้อว่าเบิ้งบอกก่อนแหละ
นกพร้อมนกพร้อม
บ่เป็นบ่
อ๋อบ่เป็น ร้านดาก
ร้านดาก <laughs> พี่น้องร้านดาก
เขินเขินเขิน
<laughs> เอ้าเอ้า
อ้ามละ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 
เพิ่นเขินเพิ่นเขิน
อาปากอาปากอาปาก
อันน่ะขอบใจเด้อด้านดากด้านดาก
ขอบใจ ตาลอยเอ้ยว่ามึงขอกินเธอจะได้ของกิน
ขอกินแน่
ร้านขอกินแน่
ลำดากฮะ
ร้านยัง
ลำดาก
ก็กินเนี่ยจะลอย
ร้านยัง ร้านยังเว้าก่อนเว้าดีๆเว้าดีๆ
นั่นนี่นี่ลูกหลานยาก
เอา ร้านดากเว้าดีๆม่วนๆเอ้ยโบพูด
เบิ่ง เพิ่นเบิ่งอยู่กล่อง
เว้าดีๆเว้าดีๆคนงามนะเว้าดีๆเออเว้าดีๆ
เอ้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่นะเบิ่งน่ะลุงป้าเบิ่งอยู่นี่
ร้านดากวันนี้มาไว้
ลุงป้าเบิ่งอยู่ใด
ร้านดากวันนี้ไว้มึงสาวสิควักอันนี้
เจ้าอยากได้เงิน
ตะลุน
ซื้อขนมนำเพิ่นบ่เดี๋ยวเพิ่นเอาเงินซื้อขนมให้เอ้ย
ร้านดากว่าก่อน ว่าก่อนร้านดากเอาหอมแก้มก่อนจะได้กิน ดูปอกก่อน
นี่มันเขิน
โอ้ย
น้องผู้ปุ้ยเฮียน
ดูก่อน
เฮียนห้องใด
ร้านดากว่าก่อน
ปห้า
ปห้าปห้าใด
ร้านดาก
ปห้าเอง
โอ้เอ เจ้าเฮียนเก่งหรือเฮียนเฮียนปึก
เรียนเก่งเรียนฝึกร้านเรียนทำไหนเลขที่เท่าไหร่
บ่ฮู้
เลขที่สิบเก้าหูมันคือปึกแท้
ที่สิบเก้า <laughs>
ร้านเขากินแหน่ร้านดาก
บ่มีหยังเนาะแต่ละมื้อพี่น้องแบบว่ายังบ่แม่นยามลงไร่ลงนาก็สิพากันนั่งเล่นเล่นแบบนี้ล่ะ นั่งเล่นอยู่ในร่มนี้เพราะว่านี่เป็นร่มต้นมะม่วงเด้ ร่มต้นมะม่วง
เย็น ฮะ
นี่ก็มีไก่ มีไก่มีกา
ถ้ามีไก่หลายเด้อใครจะกินต้มไก่ก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เป็นคอกไก่ ก็เลยเฮ็ดให้เฮือนแปลนพี่น้องอันนั้นเป็นเหล้าขาวเหล้าขาวล้าๆได้อันนั้นใดยังบ่ทันมีอีหยังเด้อพี่น้อง อันนี้ก็บ่องบ่องพี่เคยเฮ็ดเวียกบ่ใจกับ ถ้าบ่ได้ไปไสก็สิได้ลงลงเหือลงแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันกับพี่เขยอยู่นี้พี่น้อง ในระยะนี้ เพราะว่า มันยากอย่างหนึ่ง มันยากที่ว่าน้ำเฮาแถวนี้มันเจาะบ่ได้คันเงินเฮาบ่ถึงแล้วมันเจาะบ่ได้เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องแรง ได้ได้สี่ถังอันนี้ก็หมดแล้วน้ำน้ำบาดาลนะ ก็เลยมันบ่มอันนี้บ่ได้ก็คือเทพื้นบ่ได้ นะ เฮือนซานบ้านช่อง เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาเจ้ารถนี่ ไปแปลงก่อนให้รถกับเพ ทำแต่ว่าทำเลมันดีบ่ใจมักแบบว่าอยู่แบบเขตสูงแนมไปแล้วมันเห็นเห็นภูเขาเด้พี่น้องเห็นภูเขาแล้วก็เป็นเฮือนกับเจ้านี่ก็เป็นถนนตัดบ้านเลยมันง่าย แบบไปไสมาไสมันง่ายแถวนี้ ไปไสมาไสง่ายเพราะว่า คันเฮาอันอนาคตเนาะถ้าว่าเฮานั่น เทพื้นเทพื้นเต็มเต็มหมดนี่เฮาสามารถแบบขายเครื่องขายของอยู่ต่อหน้าเนาะลอย คันเฮาเทพื้นหมดนี่คันเฮาเฮ็ดเฮือนแล้วเนาะมื้อหน้ามื้อใดคันเงินเฮาพอเฮาสามารถขายเครื่องขายของต่อหน้าได้
คิดอยู่ คิดว่าถ้าว่า
อันนี้นะ
เขาเทพื้นแล้วมีทุนจักเล็กจักหน่อยแล้วก็คิดว่าสิขายเครื่องอะนะว่าสิขายอย่าง
มีทุนแบบเฮาก็อยากเฮ็ดแบบอาชีพค้าขายพอแบบ
แม่น
มีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามา
พอได้ให้แม่นั่งเฝ้าห้าน คันเฮาไปหั่นไปนี่ก็พอได้แม่นั่งเฝ้าห้านพอได้มี
นั่นแหละ
พอได้อยู่ได้กินเล็กๆน้อยๆแหละว่าซั่นจ้ะ
เฮือนนี่ก็เฮาแบบอาศัยแบบเก็บเงินจาก YouTube มาเฮ็ด
มาเฮ็ด
เล็กน้อย
เล็กๆน้อยๆก่อขึ้นทีละฝาคือพวกเฮ็ดหังนั่นแหละแบบนั้นแหละ
ๆนั่นล่ะ ก็ขึ้นเทื่อละฝาเทื่อละ
ถ้าว่าสร้างก็ สร้างของเขาเองคือไอ้เขยเราเป็นคนเฮ็ดเอง
สร้าง ในในเฮือนเฮาเองเด้ เฮ็ดก็เฮ็ดนำกันถ้าว่าในช่วงที่ข้อยว่างๆเนาะในช่วงจักหน่อยเนาะข้อยก็สิมาเฮ็ดคือกันเพราะว่า คันเฮ็ดเนาะคันพี่น้องอยากเบิ่งคอมเมนต์เดี๋ยวสิถ้าว่าใจลงมือเฮ็ดนะก่อสร้างอีหยังถ้าพี่น้องอยากเบิ่งเนาะก็คือเป็นเป็นอาชีพเก่าเฮาเลี้ยงชีพ
นี่นี่นี่เป็นคนบิดเนี่ย
เลี้ยงชีพตัวเองมาได้เนาะจนถึงทุกมื้อนี้เนาะ
น่ะ
ก็ย้อนเฮ็ดก่อสร้างพี่น้อง
ดื
บ่ได้ประมาทบ่ได้อิหยังเนาะ
น ดืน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 
อาชีพ ก่อสร้างก็เป็นอาชีพของตัวเองเฮ็ดมาเก้าปี เก้าปีทำงานก่อสร้าง
ไปเอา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 น้อยๆนี่
ต่อไปก็สิเป็นกรรมกรคือเก่าพี่น้องเอ้ยและเวลาว่างก็สิไปถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปตามทุ่งไร่ทุ่งนาหาปูหาปลาตามวิถี วิวิถีชีวิตของคนบ้านนอกพี่น้องเอ้ยคือบ่ใจเองก็เป็นคนบ้านนอกเนาะขุดกระปู หาปูหาปลาไปนะเขาสิถ่ายถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง การที่กลับไปย้อนคลิปแบบคลิปเก่าๆมันก็แบบ มีความสุขอีกอย่างเพราะว่าเราได้เห็นแบบ ธรรมชาติได้เห็นแบบความความเขียว คือเสียงดังๆแถวนี้แม่งจักจั่นพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิมารีวิวให้ทั่วกว่านี้อันนี้ ถือว่ามาประกาศหรือว่ามาเปิดโตว่าเรากลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่าแล้วเนาะเฮ็ดคลิปแต่ว่าคลิปต่อไปอาจจะเป็นแบบว่าคลิปไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาหาเห็ดหาหอนมันเป็นยามเวียกเด้ยามเวียกยามงานเราก็
ช่วงนี้คือช่วง ช่วงนี้คือช่วงอ่าเฮ็ดบด
ลง
หรือว่าสิไปหาบดให้พี่น้องเบิ่งหาเฮ็ดบดให้พี่น้องเบิ่งบ่
ไปหาเห็ดหาหยังเดี๋ยวเราก็สิถ่ายไปเป็นวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ของ
เก็บ
คนบ้านนอกคือเฮา
เก็บผักติ้วเนาะใส่เนาะ
เก็บผักติ้วแกง
หาเราไปเก็บผักติ้วใส่
กินแกงหน่อไม้หน่อมันอยู่เฮือนพี่น้องถ้าพี่น้องอยากเบิ่งเนาะ วิถีบ้านๆก็เข้ามาเบิ่งในช่องบ่ใจได้พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปเก่าบ่ใจก็ ปิดจบแต่เพียงเท่านี้เนาะแต่ว่ายังบ่พอเท่านี้ยังมีหลายคลิปอยู่ ที่บ่ใจสิลงเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ ถึกใจพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดปุ่มติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง โอเค